สวัสดีครับพบกับเรื่องเด่นประเด็นจันทร์นะครับ 22 ตุลาจนถึงประมาณ 17 พฤศจิกายนนะครับผมก็เป็นรอบของดาวอาทิตย์ที่เคลื่อนโคจรในช่วงของ 18 ตุลาจนถึงประมาณ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับใกล้จะสิ้นปีกันอีกแล้วนะครับผ่านมาอย่างรวดเร็วเลยเรามาดูกันครับว่าดาวจันทร์จะส่งผลอย่างไรกับคุณบ้างนะครับก็เริ่มต้นที่รูปดาวรูปนี้นะครับผมเราก็มาเริ่มกันที่วันที่ 22 เดือน 10 ปี 64 กันเลยนะครับดาวจันทร์ก็จะเคลื่อนโคจรเข้าสู่ในเรือนของราศีพฤษภครับวันที่ 22 นี้ผ่านมาแล้วนะครับผมผ่านมาแล้วยังเอ่ยผ่านมาแล้วเนาะวันนี้วันที่ 26 แล้วใช่ไหมครับวันนี้วันอังคารละนะครับเพราะนั้นย้อนไปที่วันที่ 22 เลยก็แล้วกันนะครับพอ 22 เนี่ยมาเป็น 25 เดือน 10 ก็คือเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้วันที่ 25 เดือน 10 ดาวจันทร์ก็เคลื่อนโคจรเข้าสู่ในเรือนของราศี เมถุนนะครับตอนประมาณ 9:40 นะครับ 25 เดือน 10 ปี 64 9:40 ดาวจันทร์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีเมถุนนะครับดูรูปกราฟิกตามตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วพออีกประมาณสัก2วันครึ่งนะครับก็คือวันที่ 27 เดือน 10 นะครับเวลา 3 ทุ่ม 6 นาทีนะครับก็จะเข้าสู่ใน วันพุธใช่ไหมครับวันพุธก็คือพรุ่งนี้นะครับดาวจันทร์ก็จะเคลื่อนเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับแล้วก็ไปกระตุ้นดาวเกตตรงนี้นะครับใครมีดาวเกตตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความแบบว่าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็พอ2มันไปกระตุ้น9ไปกระตุ้นที่5กับ7มันเล็งไปหา5กับ7ด้วยเนาะก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความบาดหมางเรื่องเกี่ยวกับของอุบัติเหตุนะครับเราดูรูปแบบแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องดูในเรื่องของลัคนาเราก็จะรู้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นว่าจะอยู่ตรงลัคนาไหนนะครับแค่เราดูว่าจันทร์เนี่ยไปกระทบกับอะไรนะไปกระทบกับเกตเกตไปเล็งเข้าหา5กับ7ถูกไหมครับ5กับ7เป็นคู่ศัตรูนะครับเพราะนั้นอาจจะมีความบาดหมางเกิดขึ้นได้ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าบาดหมางของใครลัคนาอะไรมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับใครอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้เอาแบบง่ายๆที่แบบว่าเอ๊ะฉันไม่รู้ลัคนาราศีของฉันแต่ฉันดูดาวเป็น นะฉันดูดาวเป็นว่าอ๋อมันไปกระตุ้นเกตละ29แปลว่าอะไรเอ่ยคู่แม่ศรีเรือนประมาณนี้นะครับแล้ว2อาจจะโยกกลับไปหา8โยกกลับมาหา4ในเรื่องของคำพูดคำจาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือหลักใหญ่ใจความในเรื่องของดาวจันทร์ที่มันมากระทบเนาะมันไปโคจรไม่จำเป็นต้องดูเรือนก็ได้นะครับดูแบบกว้างๆนิดหนึ่งนะครับว่าไปกระตุ้นดาวอะไรนะอันนี้คือหลักที่แบบว่าเริ่มคล่องขึ้นนะเมื่อคุณดูช่องนี้คุณจะเริ่มคล่องขึ้นละว่าเฮ้ยมันไปเจอดาวเกต ฉันจะต้องคิดอะไรเยอะขึ้นไหมฉันจะต้องปุ๊บปั๊บทันทีทันใดไหม หรือฉันจะต้องมีเรื่องของความบาดหมางเกิดขึ้นไหมคำพูดคำจาของฉันล่ะหรือ8 9คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของฉันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นมันก็จะ กระทบอยู่ประมาณสัก4ดาวด้วยกันประมาณนี้พอ27เดือน10เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า27เดือน10แล้วเดือนนี้มีการย้ายของดวงดาวเยอะแยะมากมายเลยเราจะเห็นว่าดาวอีกหนึ่งดวงที่ย้ายนั่นคือดาวเกตครับผมเขาจะย้ายละนะในวันที่เท่าไหร่ครับวันที่30นะครับวันที่30ก็ตรงกับวันอะไรเอ่ยวันเสาร์ใช่ไหมครับผมวันเสาร์ที่30นะครับเวลาอยู่ที่ประมาณ 6:46 น.นะครับช่วงเช้าดาวเกตจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีเมถุนละแล้วก็เป็นเกตที่เรียกว่าเกตมหาอุดด้วยเขาบอกเกตมหาอุดเนี่ยนะบอกว่าพยายามที่จะทำความดีนิดนึงนะอย่าทำอะไรที่แบบตามใจตัวเองมากจนเกินไปความดีจะช่วยให้สิ่งที่เลวร้ายเนี่ยมันดีขึ้นนะครับดาวเกตที่เข้าไปอยู่ในเรือนของราศีเมถุนเองเนี่ยนะเขาบอกว่ามันเป็นเรือนอะไรเอ่ย364เรือนดาวพุธใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนาคราชคงคา มีเวลาก็อาจจะแบบว่า ไปไหว้เกี่ยวกับ แม่น้ำไหม เพราะว่าดาวพุธคือดาวน้ำถูกไหมครับเป็นแม่น้ำนาคราชคงคาก็คือดาวเกตที่อยู่ในตำแหน่งมหาอุดในเรือนของราศีเมถุนตรงนี้ก็คือเราอาจจะมีเวลาไปไหว้เกี่ยวกับพญานาคอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้เนาะพระแม่คงคาพญานาคได้ไหมได้นะครับผมขอให้น้ำเลิกท่วมสักทีเนาะน้ำก็จะเลิกท่วมนะเพราะฉะนั้นดาวเกตที่อยู่ในเรือนของมหาอุดในเรือนของเมถุนนะครับเป็นมหาอุดต้องทำตัวให้แบบว่ามีจริยธรรมมากขึ้นมีวินัยมากขึ้นเนาะมันทำความดีแล้วความดีจะช่วยให้เราไม่ประสบ อะไรที่ยากลำบากมากนักจนเกินไปมันอบรมควบคุมตัวตนนิดหนึ่งนะครับทุกๆราศีนะวันนี้เรามาในรูปแบบของการที่อธิบายเรื่องของดวงดาวลึกซึ้งเข้าไปอีกทีหนึ่งโดยที่อาจจะแบบไม่ต้องดูลัคนาในช่วงแรกนะครับถ้าคุณเข้าใจเรื่องของดวงดาวแต่ละดวงแล้วคุณจะเข้าใจความหมายของมันแล้วก็การกระทบของมันนะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตครับย้ายตอนประมาณช่วง 6:46 น.ของวันที่30คือวันเสาร์นี้เนาะตื่นเช้ามาอาจจะไปไหว้น้ำนิดนึงได้ไหมไหว้พญานาคเนาะใครที่จะแบบว่าไปไหว้ปู่นาคอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะครับเสร็จแล้วยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดหมดแล้วยัง ยังไม่หมดใช่ไหมวันนั้นพอสมมุติว่า พอ 6:46 ปุ๊บดาวเกตย้าย 6:54 อีกประมาณแค่กี่นาทีอ่ะ8นาทีเนาะอีกแค่8นาทีปุ๊บดาวจันทร์ก็ย้ายละย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีสิงห์พอย้ายมาอยู่ในราศีสิงห์ปุ๊บมันก็โยกกลับไปหาเกตพอดี มันก็มีความหมายเป็น29เหมือนเดิมแล้วโยกกลับเข้ามาหา13นะครับ13คืออะไรแต่ว่าโอ้โหช่วงนี้อาทิตย์มันแบบว่าอย่างที่บอกครับเพราะว่าอาทิตย์มันเป็นนิดเนาะอาทิตย์มันเป็นนิดญาติมิตรล้วนเบียดเบียนใช่ไหมครับอาภัพยศถาบรรดาศักดิ์ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนแล้วไปเจอกับดาวอังคารที่เป็นประอีกเนาะดาวอังคารประเนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องของญาติมิตรอีกแหละตีกับญาติมิตรเนาะไม่กล้าไม่ขยันเนาะแล้วญาติมิตรกลับมาแบบว่ามาเป็นศัตรูกับเราอีกเพราะฉะนั้นพอดาวจันทร์มันย้ายเข้ามาวันเสาร์ใช่ไหมวันเสาร์ตอนเช้า 6:46 ดาวเกตย้ายมหาอุดไหว้พระเรียบร้อยละเนาะเสร็จแล้วพอ 6:54 อีก8นาทีเท่านั้นเองดาวจันทร์ก็ย้ายอีกละนะย้ายมาอยู่ที่ราศีสิงห์ย้ายมาราศีสิงห์ปุ๊บมันก็ไปกระทบกับใครล่ะอาจจะไปกระทบกับดาวในราศีสิงห์ของใครก็ตามที่อยู่ตรงนี้ถ้ามีดาวส่วนตัวอยู่ดาวประจำตัวอยู่ถูกไหมครับเสร็จแล้วก็ไปเจอกับดาวเกตแล้วก็ไปเจอกับดาว13อีกเนาะเพราะนั้นก็ต้องระวังปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเรื่องบาดหมางเรื่องแบบว่าการเบียดเบียนเราก็ต้องสวดมนต์เนาะเราก็ต้องสวดมนต์เราก็ต้องทำใจประมาณนั้นนิดนึงโอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดวันนี้ยังมีดาวย้ายอีกหนึ่งดวงเนาะพอเย็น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 นิดนึงนะครับประมาณสักช่วงอะไรเอ่ย 22.09 โอ้โหไม่เย็นแล้วบ้านคุณไม่เรียกว่าเย็นนะครับผมเรียกว่า 4 ทุ่ม 9 นาทีนะครับดาวพุธครับย้ายอีกครับโอ้โหเห็นไหมครับบอกแล้วว่าช่วงนี้ดาวย้ายกันอุตลุดเลยดาวพุธครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีตุลประมาณวันเดียวกันนั่นแหละนะครับประมาณ4ทุ่มนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าตั้งแต่ 6:46 ดาวเกตย้าย 6:54 ดาวจันทร์ย้ายวันนั้นวันเดียวกัน 22.09 4 ทุ่มดาวพุธก็ย้ายเนาะจากดาวพุธที่เคยมนอยู่ตรงนี้โอ้โหมนมานานตั้ง3เดือนน้ำมันท่วมเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้30เดือน10น้ำจะเลิกท่วมแล้วนะครับถ้าที่ไหนยังไม่เลิกท่วมแปลว่านั่นน้องน้ำรอการระบายเนาะแค่นั้นเองแค่นั้นเองจริงๆนะก็เลิกท่วมได้แล้วนะครับเลิกท่วมได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธจะย้ายแล้วก็มาเสิร์ชที่ในเรือนของราศีตุลแปลว่าเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารก็เริ่มจะดีขึ้นที่เคยมนอยู่ในเรือนนี้โอ้โหต้องนานเลยจำได้ไหมตั้งแต่23สิงหาจนถึงประมาณ30ตุลานะครับย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ละเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการเจรจาการค้าขายการสื่อสารน่าจะดีขึ้น14314คือเรื่องของอะไรครับการทำสัญญาข้อตกลง 13 คือเรื่องของการคู่ศัตรู 43 คือเรื่องอะไรครับ 43 คือเรื่องของความกล้าความขยันเนาะ40 คือเรื่องอะไรเรื่องของการปากหนักขวานผ่าซากใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยดาวอาทิตย์มันเป็นอะไรครับดาวอาทิตย์มันเป็นนิดเมื่อดาวอาทิตย์มันเป็นนิดปุ๊บเนาะดาวพุธมันเสิร์ชเพราะนั้นการพูดการเจรจา ทำให้เกิดอาทิตย์นิดก็คือเรื่องของญาติมิตรล้วนเบียดเบียน ก็ต้องระวังการทำสัญญา14อาจจะเป็นการทำสัญญาแบบที่แบบว่าจำใจต้องทำไปได้ไหมได้เพราะว่าอาทิตย์มันเป็นนิดไงถูกไหมแต่4มันเสิร์ชมันเร็วเพราะนั้นมันก็ต้องตกปักรับคำอะไรประมาณนี้แล้ว43ล่ะ43คือความกล้าความกล้าความขยันเมื่อความกล้าความขยันมาเจอกันแต่อังคารมันดันเป็นประถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่กล้าไม่ขยันแต่มาเจอพุธที่เสิร์ชไม่กล้าไม่ขยันบางทีเราก็อาจจะต้องปฏิเสธบางสิ่งบางอย่างออกไปก็ได้เนาะเป็นการที่แบบว่าเหมือนกับ พยายามที่จะแบบว่า ฉันไม่กล้าฉันไม่ขยันแต่พุธมันดันเสิร์ชเนาะพอเรามาตีความแบบนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่าบางทีเราก็ไม่เอาปฏิเสธไปเลยบางทีเนาะมันจะกลายเป็นนิสัยของดวงดาวแล้วก็จะกลายเป็นนิสัยของคนเราไปประมาณนี้นะครับแล้วก็13ความขัดแย้งเอ๊ะตกลงที่เราปฏิเสธเข้าไปเนี่ยมันพูดเร็วเกินไปหรือเปล่า เนาะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วกลายเป็น40เอ๊ะหรือว่าเอาไงดีหรือว่าไม่พูดเลยมันจะเกิด ปฏิกิริยาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นทุกดาวมันเป็นทุกลัคนานะครับเพราะนั้นมันอยู่ที่ลัคนาใครอะไรยังไงวันนี้เรามาตีความกันแบบไม่ต้องใช้ลัคนาเราก็จะรู้แล้วว่าอิทธิพลของดวงดาวน่าจะมาประมาณนี้ใครดูช่องนี้เนี่ยผมว่าคุณเก่งแล้วที่จะตีความในเรื่องของดวงดาววันนี้เรามาสอดแทรกในเรื่องตรงนี้ในเรื่องเด่นประเด็นจันทร์ให้คุณนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องของดาวที่ย้ายวันนี้30ดาวเกตย้ายเนาะ 6:46 ดาวจันทร์ย้าย 6:54 ดาวพุธย้าย 22.09 ไม่พอพอวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอ้าวดาวศุกร์ย้ายอีกแล้ววันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่31นะครับวันที่31โอ้โหเห็นไหมครับย้ายกัน4ดวงเลยจริงๆ3ดวงใหญ่1ดวงเล็กนะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์ครับย้ายวันที่31 เดือน 10นะครับก็คือย้ายวันอาทิตย์นะครับเวลาประมาณทุ่ม32 นาทีย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีธนูนะครับดาวศุกร์ที่ย้ายมามีตำแหน่งเป็นอะไรเป็นถึงมหาจักรนะครับเมื่อเขาเป็นถึงมหาจักรเขาบอกว่าฉลาดพลิกแพงหนักเป้าเอาสู้หนักเอา หนักหนักก็เอาเบาก็สู้ไม่ใช่หนักเบาเอาสู้เนาะเดี๋ยวสู้ๆกันประมาณนั้นเนาะหนักก็เอาเบาก็สู้นะครับแล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครชอบที่จะสอนงานเนาะดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเงินและความรักเพราะฉะนั้นจากศุกร์ที่มันเคยอยู่ในเรือนของราศีพิจิกเนี่ยมันเป็นศุกร์ที่ไม่ค่อยดีถูกไหมครับมันเป็นศุกร์ประเนาะทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องความรักตอนนี้ศุกร์ย้ายมาเป็นมหาจักรแล้วนะครับถือว่ามันต้องดีขึ้นแต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับพวกลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีมังกรและก็ลัคนาราศี พฤษภก็ได้เพราะว่ามันไปตกเรือนอริมรณะและวินาศะของทั้ง3ราศีนี้แต่ในอีก9ราศีถือว่าดาวศุกร์สวยและรวยมากมีอำนาจเพราะศุกร์มหาจักรตีง่ายๆมหาจักรคืออำนาจเพราะนั้นศุกร์ที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีธนูนั่นก็คือสวยรวยและมีอำนาจ นะเพราะนั้นตรงนี้เห็นไหมเราตีความด้วยความหมายของดวงดาวแล้วมันชัดเจนขึ้นมันทำให้เรารู้เรื่องต่างๆมากขึ้นนะครับเพราะนั้น ทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มครึ่งนะครับดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนของราศีธนูคนที่ได้รับอานิสงส์ชัดเจนเลยก็ต้องเป็นลัคนาราศีธนูเนาะราศีเมถุนนะครับราศีอะไรอีกเป็นลาภของคนลัคนาราศีกุมนะเป็นสุภาของคนลัคนาราศี พฤษภไม่ใช่ราศีเมษเนาะเป็นสะช้าของคนราศีตุลเนาะแต่ไม่ดีกับคนลัคนาราศีกรกฎเพราะว่ามันเข้ามาเป็นอะไรครับเป็นอริเนาะอริเรื่องการเงินเรื่องของความรักความรักการเงินไม่มีอำนาจเนาะเป็นวินาศของคนลัคนาราศีมังกรการเงินความรักชิบหายหายไปหมดเลยนะครับเป็นมรณะของคนลัคนาราศีพฤษภนั่นคือเรื่องอะไรครับโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับอะไรครับดาวศุกร์เกี่ยวกับอะไรเอ่ยดาวศุกร์ก็เกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องด้านล่างนั่นแหละครับจำกันได้ไหมดาวศุกร์เกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องด้านล่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอะไรเอ่ย พวกไตพวกนิ่วพวกกระเพาะปัสสาวะประมาณนี้ก็ต้องระวังแล้วมันเป็นศุกร์มหาจักรด้วยโอ้ยป่วยบิดไปบิดมาเนาะประมาณนั้นเพราะนั้นคนลัคนาราศี เมไม่ใช่ราศีเมแหมคุณก็ราศีพฤษภครับคุณต้องระวังนะครับเรื่องเกี่ยวกับไตเรื่องเกี่ยวกับปัสสาวะเรื่องของการอั้นฉี่เนาะถ้าจะอั้นไม่ต้องไปอั้นนะหวยเหยก็ไม่ต้องไปอั้นนะถ้าอยากจะฉี่ไหนฉี่ตรงนั้นเลยนะ บอกแล้วไงให้ซื้อแพมเพิร์สนะอ่ะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์จะย้ายในวันที่31เพราะฉะนั้นมีดาวย้ายติดกันถึง4ดวงด้วยกันเนาะแล้วเราก็ไปต่อในช่วงของวันที่1นะครับดาวจันทร์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศี อะไรเอ่ยราศีกันนะราศีกันประมาณ 14.23 นะครับแล้วก็ไปต่อครับนะเข้าสู่ราศีตุลวันที่3นะครับไปวันที่3ละวันที่3ของเดือนโอ้โหจะสิ้นปีละวันพุธเนาะวันพุธที่3ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ 19.37 ทุ่ม34นะครับก็เข้าสู่ราศีตุลเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ในราศีพิจิกนะครับไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับดาวได้ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่8ครับวันที่8เกิดอะไรขึ้นครับวันที่8 ตี 1:35ดาวจันทร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีธนูนะครับเสร็จแล้วในวันนั้นเองมันจะมีดาวหนึ่งดวงที่ย้ายนั่นคือดาวพฤหัสครับผมดาวพฤหัสจะย้ายจากที่อยู่ในเรือนของราศีมังกรนะครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีกุมละนะครับ8พฤศจิกายนนะครับเวลาเท่าไหร่เอ่ยเวลา 22.411 นะครับประมาณ4ทุ่มก็บางวัดก็อาจจะมีการไหว้รับส่งดาวพฤหัสเนาะเดี๋ยวอาจคงจะมีเวลานะครับคงจะมีเวลาล่ะนะครับช่วงนี้ผมออกไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เนาะไม่มีคนดูผมก็ขี้เกียจเขียนนะครับถ้ามีคนดูมีคนเข้าใจอยากจะดูนะครับผมก็จะเขียนให้นะครับว่าจะไหว้จะส่งดาวพฤหัสยังไงนะครับถ้าไม่ได้เขียนก็ลองกลับไปดูในคลิปเดิมๆนะครับจะมีวิธีการส่งการไหว้อยู่นะครับประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีกุมแล้วครับก็ย้ายแบบเสิร์ชรวดเร็วนะครับรวดเดียวจบเลยนะครับ8พฤศจิกานะครับ8พฤศจิกาย้ายไปจนถึงประมาณ8เมษาจะอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็วิ่งอย่างรวดเร็วเป็นดาวพฤหัสที่เสิร์ชเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไปต่อครับไปต่อที่ในวันต่อไปก็คือวันที่10เดือน11ละเนาะก็เข้าสู่ราศีอะไรครับราศีมังกรเนาะวันที่12ก็ดาวจันทร์ก็ไปกระตุ้นดาวพฤหัสละนะครับที่ราศีกุมแล้วก็วันที่14 15 16นี่ก็คือเรื่องของอะไรครับวาระแห่งชาติเนาะก็จะไปอยู่ที่ราศีมีนเนาะเห็นสีฟ้าๆเนี่ยคือวาระแห่งชาตินะครับวันที่1เนาะวันหอยออกนะครับวันหอยออกก็คือวันที่นี่แหละครับเราจะพูดตรงๆไม่ได้เนาะเดี๋ยวเขาจะดูดเสียงนะครับเพราะฉะนั้นวันหอยออกเนี่ยก็ตรงกับราศีกันกับราศีมีนอีกแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็มาจบที่วันที่16เดือน11เนาะอยู่ที่ราศีเมษนะครับผมอ่ะไปดูกันครับว่าในแต่ละลัคนาราศีนะมันมีดาวที่จะต้องระวังนะครับว่าเวลาจันทร์เข้ามากระทบแล้วเนี่ยมันจะต้องระวังอะไรคุณก็แคปหน้าจอไปเลยก็แล้วกันนะครับเอาแบบรวดเร็วทันใจนะครับนี่คือราศีเมษนะครับที่ต้องระวังก็คืออรินะครับ1 2 3นะครับมรณะ5 6 7นะครับวินาศะ14 15 16นะครับประมาณนี้นะครับไปต่อเลยครับที่ลัคนาราศี เรียกว่าอะไรครับลัคนาราศีพฤษภนะครับแคปหน้าจอไปนะครับเพราะว่าจะไม่อธิบายเพิ่มเติมละเพราะว่าเก่งกันละนะครับเพราะฉะนั้นอริจะอยู่ที่ 4 5นะครับแล้วก็8 9 10มรณะนะครับ8 9มรณะแล้วก็มาวินาศก็เป็น16 17ต้องระวังวันพวกนี้ให้ดีนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีเมถุนครับราศีเมถุนก็คือ5 6 7อลินะครับ10 11 12นะครับ12นิดนึงนะครับก็คือตกมรณะแล้วก็วินาศก็ผ่านมาเรียบร้อยละเนาะ22 23 24ผ่านมาละเสาร์อาทิตย์นี้ได้เดินทางไปต่างจังหวัดอะไรกันหรือเปล่าราศีกรกฎครับกรกฎก็จะอยู่ตรงนี้มีสีฟ้าทั้งสองที่เลยนะครับแล้วก็วินาศก็คือวันนี้นั่นแหละเมื่อวานนี้แล้วแหละคนลัคนาราศีกรกฎเมื่อวานจับจ่ายใช้สอยเยอะไหมครับอ๋อช็อปกันนำ summer sale กันหรือเปล่านะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังอยู่ในเรือนของวินาศก็ต้องระวังนะครับต้องระวังไว้นิดนึงนะแล้วก็ดาววันอลิก็คือ8 9 10แล้วก็11 12 12 13 14นะครับตกมรณะนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์ครับก็27 28 29พุธพฤหัสศุกร์นี้ต้องระวังวินาศเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดการทะเลาะนะแล้วก็มาอลิก็คือ10 11นะครับ10 11 12แล้วก็14 15 16นะครับตกมรณะนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกันนะครับ30นะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะเสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของวินาศนะครับแล้วก็ไปดูอลิก็คือ12 13 14นะครับแล้วก็16 17 18เป็นมรณะนะครับแล้วก็ไปต่อที่ลัคนาราศีตุลครับลัคนาราศีตุลก็คือวันที่1เนาะวันที่1ก็คือจันทร์อังคารพุธประมาณนี้จันทร์อังคารพุธตกวินาศแล้ววินาศดาวพุธดาวพุธย้ายยังย้ายแล้วนะเพราะนั้นไม่เจอดาวพุธละนะครับไม่เจอดาวพุธละก็คือเป็นวินาศตามปกติของเขานะครับแล้วก็ไปเจออลิวันที่14 15 16 22 23ที่ผ่านมา22 23 24เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ตกมรณะดาว8เรื่องรถได้ไหมประมาณนั้นหรือเรื่องของโรคแปลกๆอะไรประมาณนี้โรคแปลกๆมีความแปลกๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีพิจิกกันนะครับลัคนาราศีพิจิกวันนี้มรณะนะครับเมื่อวานก็มรณะเนาะก็ต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับใครที่ไปถูหลังนะครับไปอาบน้ำถูหลังนานๆนะครับป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับอ่ะแล้วก็วินาศ3 4 5นะครับแล้วก็6 16 17นะ16 17 18ก็ต้องระวังอลิเอาไว้มนุษย์อยู่นะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีธนูครับลัคนาราศีธนู27 28 29นะครับก็คือพุธพฤหัสศุกร์นี้นะครับตกมรณะเนาะตกมรณะก็มีดาวเกตอยู่ก็ต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของการทะเลาะเรื่องของการใช้เงินนะครับแล้วก็เป็นวินาศวันที่5 6 7นะครับแล้วก็5 6 7เจอดาวศุกร์ไหมไม่เจอดาวศุกร์ละเพราะดาวศุกร์ย้ายเข้ามาทับลัคนาเรียบร้อยละนะครับแล้วก็22ที่ผ่านมาก็ไปเจออริอุปสรรคเนาะเรื่องรถยนต์ได้ไหมเรื่องของการเดินทาง นะครับแล้วก็ไปเจอลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมังกรโอ้โหช่วงนี้อาจจะหน้ามืดนิดนึงนะครับคนลัคนาราศีมังกรเพราะ25คือวันนี้ตกอริอุปสรรคศัตรูนะวันนี้นะครับแล้วก็ถึงพรุ่งนี้นะครับนะวันนี้ทนถึงพรุ่งนี้ประมาณ9ทุ่มไม่ใช่9โมง3ทุ่มประมาณนั้น เสร็จแล้วก็มาเจอมรณะอีก30เนาะเสาร์อาทิตย์นี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเจอวินาศในช่วงของ8 9 10นะแล้วไปเจอใครครับไปเจอดาวศุกร์ด้วยนะวินาศในเรื่องของการเงินนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีกุมครับลัคนาราศีกุมเองเนาะ27 28 29นะครับพุธพฤหัสศุกร์ตกอรินะครับแล้วก็มีดาวเกตอยู่ต้องระวังอุปสรรคนะระวังเรื่องของการทะเลาะนะประมาณนี้ทะเลาะกับผู้ใหญ่เพราะ5กับ7เรื่องของอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ไปเจอวันที่1 2 3นะไปเจอวันที่1 2 3ก็ไปเจอดาวมรณะแต่ว่าไม่มีอะไรเพราะว่าดาวย้ายไปหมดแล้วดาวพุธย้ายมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาวันที่10 11 12นะครับก็มาเจอดาวเสาร์ดวงเดียวเนาะเจอดาวเสาร์ดวงเดียวก็เกี่ยวกับเรื่องของแม่เรื่องของหลังประมาณนี้นะครับก็ไปต่อที่ลัคนาราศีมีนครับลัคนาราศีมีนเองก็วันอริคืออะไรครับ30เนาะเสาร์อาทิตย์นี้30 31นะครับแล้วก็1นะครับแล้วก็มาเจอ3 4 5 3 4 5อันนี้อาจจะโป๊ะเชะนิดนึงเพราะว่า1 3 4อยู่ตรงนี้กันหมดแล้วนะครับเพราะนั้นมรณะแล้วมาเจอดาวพวกนี้ระวังโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนสายตาความดันเรื่องเกี่ยวกับช่องท้องเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับเรื่องของของแหลมของมีคมเรื่องของการเดินทางรถเฉี่ยวชนนะครับโอ้เยอะชิบหายเลยครับ นะครับแล้วไปเจอวินาศดาวพฤหัสอีกนะครับผมโอ้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนช่วงนี้อาจจะแย่นิดนึงเพราะว่าดาวของคุณเนี่ยตกทั้งอริมรณะมรณะแล้วก็วินาศะเยอะอยู่1 3 4 5ตกมรณะตกวินาศะนะครับช่วงนี้คนลัคนาราศีมีนก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดูรูปแบบตรงนี้เข้าไปแล้วทำความเข้าใจเลือกที่จะไปสัมภาษณ์เลือกที่จะไปติดต่องานในวันที่มันดีนะครับวันที่มันเป็นสีแดงไม่ควรเลือกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ดูไว้แคปหน้าจอของแต่ละราศีเอาไว้นะครับสวัสดีครับ